เพชรยนต์สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าที่โกดัง 3 กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอารถสวยเข้ามาอีกหนึ่งคันมารีวิวให้ท่านผู้ชม แล้วก็คุณพี่ คุณน้า คุณอา คุณลุงคุณป้าได้ชมกันแล้วนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยใหม่มาก ไม่แตกต่างจากป้ายแดงเลยนะคะคำนี้ไม่เกินจริงนะคะ ได้สีดำตัวนี้นะคะเป็นปี 2022 1.9 ตัว Z นะคะไมล์ 18,000 กิโล ไมล์แท้ไมล์เดิมค่ะท่านผู้ชม รถคันนี้ใช้ไปเกือบ 3 ปี แต่ไมล์แค่หมื่นนิดๆเอง ใครตามหาและอยากได้รถเหมือนป้ายแดงไม่ควรพลาด ที่ป้ายถอดออกเนี่ยนะคะ เพราะว่ารอป้ายใหม่มานะคะท่านผู้ชมนะ รอป้ายนะ อันนี้คือรอป้ายนะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะได้ทะเบียนใหม่ไปเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าเห็นคลิปนี้แล้วอยากได้นะคะ ถามว่าค่าตัวเท่าไหร่ คันนี้ค่าตัว 699,000 บาทนะคะ ลูกค้าแคปนะคะ แคปรายละเอียดตัวรถไว้ แล้วก็ทักหาจ๊ะจ๋าหลังบ้าน แล้วก็บอกไว้เลยที่ 1.9Z ราคา 699 นะคะ เพราะว่าทะเบียนยังไม่มาเราจำไม่ได้จำราคาจำเลขไมล์ไว้นะคะ ลูกค้านะ เวลาโทรถามน้องจ๋าจะได้บอกสเปคได้ครบถ้วนนะคะ แต่คุณลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากจะซื้อสดก็สามารถทำได้นะ จัดไฟแนนซ์ก็ทำได้ กดติดตามน้องจ๋าไว้เลย ตัวรถเหลี่ยมสันสวยเดิมนะคะท่านผู้ชมนะคะรถไม่มีชนอยู่แล้วนะคะ มันก็เหมือนเทียบเท่าป้ายแดงเลยนะคะคันนี้เทียบเท่าป้ายแดงจริง ๆนะคะ ดูจากความไฟใสๆนะคะ ตัวรถเนี่ยนะคะ ไฟหน้าสวยๆเท่ๆเลยนะคะ ขับออกมาน้องก็จ๋างงนึกว่าป้ายแดงเพราะว่าไม่มีป้ายนะคะ เพราะว่าป้ายเดิมเนี่ยน่าจะเป็นต่างจังหวัดนะ ตอนนี้โอนย้ายเป็นป้ายกรุงเทพรอป้ายใหม่มานะคะ ก็รอใส่ป้ายทะเบียนกรุงเทพตัวรถสวยใหม่ค่ะนะคะ ด้านข้างไม่มีตำหนิไม่มีชนนะคะ ตัวรถสภาพเดิมแน่นอนเนี่ยสีนี้เป็นสีเดิมเลยนะคะ ลูกค้านี่ดูความใหม่นะคะ ความเงาของแก็บด้านข้างนะคะ ไฟหน้านะคะ ตัวไฟหน้าแบบ หลอดไส้ที่แบบว่าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime running ไฟสปอตไลท์ไฟตัดหมอกมีครบ กระจังหน้าตัวนี้นะคะ คุณลูกค้ารถตัวรถสีดำกระจังหน้าของเขาจะเป็นสีเมทัลลิกเงาๆใหม่ๆแบบนี้เลย ไม่น้อยจริงนะคะใครคว้าได้รีบคว้าเลยนะคะคันนี้น้องจ๋ามารีวิวแล้วนะคะน้องจ๋าทำสื่อลงไปทุกแพลตฟอร์มเลยนะ ขึ้นอยู่กับว่าจังหวะลูกค้าที่เข้ามาเห็นเนี่ยนะคะ จะถูกใจหรือเปล่านะคะ มาดูความใหม่ของตัวล้อแม็กนะ ใหม่กริบขนาดไหนลูกค้านะคะ ตัวล้อแม็กเนี่ยตัวนี้นะคะ ได้แม็กในส่วนของซีรีส์ยาง 265/60 R18 หรือว่าขอบ 18 ซึ่งลายล้อแม็กตัวนี้นะคะ จะเป็นลายแท้ลายเดิม original โรงงานนะคะ ได้ดิสหน้าดำหลัง ยางยี่ห้อ Bridgestone ติดกับตัวรถมานะคะ ได้ยางปี 2022 ค่ะลูกค้า ดูดอกยางใช้ไป 18,000ของแท้ของจริงนะคะ ไม่ได้โกหกนะ เบ้าโช้คกระบอกโช้คตัวรถภายในนะคะ ไม่มีตำหนิไม่มีแก้ไขดัดแปลงนะคะ โลโก้สติกเกอร์ด้านข้างเขียนว่า Highlander นะคะ อยู่ครบชัดเจน แล้วก็กระจกเนี่ยบานแท้บานเดิมไม่มีตัดต่อไม่มีแก้ไขนะคะ ตัวรถสวยนะคะ ที่เปิดประตูเป็นโครเมียมนะคะ มีเบ้าประจับมือเปิดนะคะ ตัวบันไดทางขึ้นอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบมากๆนะคะ ลูกค้านะ รายละเอียดตัวรถโครงสร้างสวยนะคะ ลูกค้าเนี่ย ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยกันทรงกันสาดเจ้าของเดิมเขาก็ติดให้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เบามือจับก็ดูใหม่อยู่เลยนะคะ ลูกค้า เหลี่ยมสันตัวรถคมชัดเจนนะคะ ใครที่ได้ไปก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วกันคันนี้ ถือว่าคุ้มแล้วกันนะคะ ถือว่าเป็นกำไรของลูกค้าไปเลยแล้วกันในราคานี้ ซึ่งตัวรถเนี่ยถ้าน้องจ๋าไปล้างนะคะ ไปล้างไปขัดสีรอบนึงนะคะทำเช็ดล้อให้สะอาดสะอาดไม่มีคราบโคลนไม่มีคราบดินเนี่ย ดูไม่ได้แตกต่างจากป้ายแดงเลย หนูไม่ได้พูดเกินจริงนะคะ FC ทุกคน น้องจ๊ะจ๋าไม่ได้พูดเกินจริงนะอันนี้คือเอาความคุ้มค่ามาให้ดูแล้ว และรถที่บริษัทเพชรยนต์เนี่ยเขาก็ขายแต่รถเดิมๆ หนูบอกเลยนะว่ารถ <coughs> คันไหนที่โอนไม่ได้หนูไม่ขายให้ลูกค้านะ รถคันไหนที่โอนไม่ได้หนูไม่ขายให้ลูกค้าจริงหนูดึงกลับคืนเลยนะ อันนี้หนูพูดจริงเลยนะคะ ใครเป็น FC บริษัทเพชรยนต์เนี่ยจะทราบดีนะคะ ลูกค้าเพราะว่าเราคัดรถจริง ๆ เราคัดรถจริง ๆนะคะ ลูกค้า แล้วก็ไฟท้ายนะคะ ท้ายแท้ท้ายเดิมนะคะ เป็นไฟท้ายสภาพสวยนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ แล้วตัว Isuzu D-Max อยู่ชัดเจนนะคะ ฝาท้ายโครเมียมนะคะ ที่ตัวกระจกถอยนะกล้องถอยก็อยู่สภาพเดิมนะคะ ไฟท้ายท้ายแท้ท้ายเดิม สภาพสวยสภาพเดิมนะคะตัว ZDDI นะคะ บันไดทางขึ้นอยู่สภาพสมบูรณ์แบบมาก ใครตามหาอยู่นะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ ไม่ควรพลาดเลย ใครตามหาอยู่ตัวนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว liner นะคะ ตัว liner สภาพเดิมสภาพสวยนะคะน็อตนะคะ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ โครงสร้างเดิมโครงสร้างสวยนะคะ ลูกค้านะนี่สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะท่อเก็บสายไฟนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะสะโพกซ้ายสะโพกขวาสภาพเดิมและดูใหม่มากนะคะรายละเอียดตัวรถนะคะ อยู่ชัดเจนนะคะ ลูกค้าจะจ๋าให้ชมนะ FC คนไหนตามหาอยู่นะคะ นัดดูรถตัวจริงได้ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ บริษัทเปิดทำการทุกวันนะคะ นัดชมนัดดูรถกับจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ สภาพสวยสภาพเดิมนะแคสซีนะคะแคสซีแท้แคสซีเดิมนะคะแคสซีไม่มีรายการแก้ไขตัดต่อดัดแปลงนะคะ ตัวดอกยางอยู่สภาพเดิมนะคะ ตัวล้อแม็กอลลอยเดิมนะคะ ลูกค้านะคะล้อแม็กอลลอย คือสี่ล้อเนี่ยไม่มีรอยเบียดเลยนะคะท่านผู้ชมนะสี่ล้อไม่มีรอยเบียดเลย ตัวที่เปิดประตูเนี่ยยังใหม่ๆอยู่เลยนอกจากแค่ดูภายนอกนะคะเนี่ยคือเปิดเข้าภายในยิ่งดูใหม่นะ เปิดเข้าภายในยิ่งดูใหม่ดูสวยนะคะท่านผู้ชมนะ FC เข้ามาชมรถได้เลยนะคะ เข้ามาชมรถตัวจริงได้เลย นี่สภาพเดิมน็อตนะคะเบาะนะคะ เบาะหนังนะคะ เป็นเบาะหนังแท้เดิมนะคะ เบาะหนังไม่มีชำรุดเลยนะคะ ดูสภาพตัวเบาะแทบจะ 98% เลยนะคะ ความใหม่นะ แทบจะไม่มีรอยนั่งเลยนะคะ ที่แถวกลาง นะคะ มีที่พักแขนให้เรียบร้อยนะคะ มีที่พักแขน มีที่รองแก้วน้ำเรียบร้อย สภาพเดิม สภาพสวยนะคะ ช่องแอร์นะคะ แยกโซนได้นะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังสวยเดิม นะ ตัวน็อตนะคะ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ สภาพน็อตเดิม รายละเอียดชัดเจนมากนะคะ ลูกค้านะ นี่ ตัวแผงประตูนะคะ สวยใหม่นะคะ แผงประตูนะคะ ตัว หนัง soft touch นะคะ ตัว เดินด้วยตะเข็บสีขาวนะคะ ก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะ คือตัวรถเนี่ยดูใหม่จริงๆ ถ้าลูกค้านะคะ มาชมรถตัวจริงรับประกันว่าตัวรถตรงปกแน่นอนนะคะ นี่ความใหม่นะคะ ตัวเบาะนี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะคูแม็กนะคะ ลูกค้านะ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะคูแม็กเป็นเบาะ standard เดิมโรงงานเลยนะคะ สภาพตัวเบาะจะดูใหม่ ดูสวยสีดำนะคะ เต่งเต่งตึงๆแบบนี้เลยนะคะ ลักษณะตัวรถชัดเจนนะคะ ที่พักแขนสวยเดิมนะคะ เกียร์ออโต้ ตัว น็อตคานเสา A นะคะ ซ้ายขวาอยู่ในสภาพใหม่สภาพสวยนะคะ แผงประตูเดิมนะคะ ไม่มีรอยแก้ไขดัดแปลง สวยสุขภาพเดิม เนียนชัดเจนค่ะนะคะท่านผู้ชม อ่ะ ใครที่สนใจนะคะ ตามหาอยู่นะคะ ไม่ควรพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจ๋าจะพาเข้าไปดูในส่วนของข้างประตูคนขับ แล้วก็จะเข้ามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์ไมล์18,000เนี่ยค่ะ จะได้เห็นตัวรถสวยๆนะคะ ตัวเบาะนะคะ เบาะหนังสวยแท้สวยเดิมนะคะ เนี่ย เบาะคนขับก็ตัวแก้มเบาะก็ไม่มีช้ำนะคะ ตัวแก้มเบาะก็ไม่มีช้ำนะ เบาะคนขับนะคะ นี่ไม่มีช้ำนะคะ แก้มเบาะซ้ายขวาคนข้างคนขับก็ไม่มีรอยล้มเหมือนกัน นะคะ เต่งตึงสวยงามนะคะ เบาะคู่แม็กคู่หน้านะคะ ลูกค้านะคะ ตัว สติกเกอร์นะคะ ตัว หูช้างนะคะน็อตคานเสาบีรายละเอียดต่างๆ สวยมาก นะคะ สวยมาก โหมด A off นะคะ โหมดกันลื่นถลายนะคะ ลูกค้านะ น็อตแก้ม ตัวแก้มคานเสา A ฝั่งขวา ชัดเจนค่ะ รถสดมาก นี่การใช้งานลักษณะอุปกรณ์ต่างๆนะคะ หรือว่าลักษณะตัวตกแต่งแผงประตูก็ยังดูใหม่ดูสดดูสวยนะคะ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะคะ ลูกค้าพร้อมกับตัว อะไรนะเอ่ย อ่ะนี่นะคะไมล์18,000นะคะเห็นไหม ไมล์18,653 กิโลเมตรนะคะไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะไมล์ไม่ก่อพวงมาลัยสวยใหม่สดไม่มีถลอกไม่มีช้ำนะคะรายละเอียดสวยชัดเจน ก็Apple CarPlay นะคะ ปุ่มเชื่อมต่อนะคะบลูทูธได้ปกตินะคะหน้าจอมองกล้องถอยหลังได้นะคะตัวนี้เป็นตัว Z นะคะลูกค้าขอย้ำ นะคะมองกล้องถอยหลังก็ลักษณะจะชัดแบบนี้นะคะแอร์อนาล็อกนะคะดูความใหม่นะคะลูกค้า คือใหม่ทั้งหมดเลยนะคะใหม่ช่องแอร์นะคะที่ใส่สัมภาระคือรถแทบจะไม่มีการใช้งานเลยก็ว่าได้คู่มือการใช้งานอยู่ครบนะคะคันนี้ นี่ใช้งานได้ปกตินะคะสำหรับที่ นี่โอ้โหอันนี้มียันพระอาจารย์ด้วยถ้าใครจะเอาบอกนะคะจ๊ะจ๋าจะไม่ได้เอาออกให้นะคะ นี่โอ้โหนี่ คือให้ไปเลยนะคะ ลูกค้านะ อ่ะสนใจทักเข้ามานะคะทักเข้ามาคันนี้ อ่ะนี่นะคะราคาก็ตามป้ายนะคะ699ไมล์18,000 กิโลนะคะแอร์เย็นมาก นะคะแอร์เย็นเดี๋ยวน้องก็จ๋าจะพาไปดู เครื่องยนต์นะคะเสียงเครื่องเดินเครื่องยนต์อันนี้ก็จะเป็นระบบปรับระดับไฟนะคะสายตาระดับสายตาแล้วก็ อันนี้ก็มีโหมด A off นะคะโหมดก็เลื่อนถลายมีครบค่ะดูเครื่องยนต์นิ่มมากค่ะท่านผู้ชม เครื่องยนต์นิ่มมากน้องก็จ๋าบอกเลยว่าคุ้มนะคะ น้องจ๋าบอกเลยว่าคุ้มใครได้ไปนะคะคันนี้เอาไปใช้งานต่อได้อย่างกับป้ายแดงจริงๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันค่ะ ค่ะนะคะมาดูในส่วนของตัวฝาครอบเครื่องนะคะเดิมนะคะ รายละเอียดตัว เครื่องยนต์ไม่มีรอยซึมรอยเยิ้มของน้ำมันเครื่องนะคะเครื่องยนต์ดูใหม่มากนี่ฟังเสียงเดินเครื่องยนต์ก็ยังนิ่มๆอยู่เลยนะคะ เนี่ยตัวปั๊ม ABS นะคะท่อเก็บสายไฟนะคะลูกค้าน็อตแก้มซ้ายนะคะนี่สภาพเดิม น็อตแก้มซ้ายเดิมนะคะน็อตสั้นเดิม นะตัวนี้รายละเอียดชัดเจนนะคะกิ๊บล็อกต่างๆนะคะ คานหน้านะคะ คานหน้าอยู่ชัดเจน นะคะแล้วก็ ตัวหม้อน้ำนะคะไม่มีรอยโก่งนะคะไม่มีโก่งไม่มี ตัวกระเซ็นหรือว่าคราบขี้เกลือนะคะ น็อตเดิมนะคะน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะฉนวนกันตัวแผ่นเพจนะคะตรงนี้ก็อยู่จุดแท้จุดเดิมนะ ใหม่มากนะคะลูกค้านี่น้องจ๊ะจ๋าถึงบอกว่าใครที่สนใจคันนี้เนี่ยหนูบอกเลยว่าได้ไปเนี่ยมีแต่คุ้มกับคุ้มเพราะว่ารถดูใหม่เนี่ยเสียงเดินเครื่องยนต์ยังนิ่งๆอยู่เลยนะคะรายละเอียดความหมายของตัวรถดูจากสีแต้มไม้จากโรงงานดูจากรายละเอียดการเดินสายไฟหรือความเดิมของตัวเครื่องยนต์นะคะนี่ สวยมากจริงนะคะใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคะน้องจ๋าย้ำเลยนะคะถ้าไม่เชื่อน้องจ๋าก็ตามใจลูกค้าเลยนะคะใครที่เป็น FC และติดตามบริษัทเพชรยนต์เนี่ยเขาจะรู้ดีเลยว่ารถที่นี่ขายดีมาไวไปไว ใครสนใจรีบติดต่อหาน้องจ๋านะ ราคา 699,000 บาทนะคะ น้องจ๋าก็เอารายละเอียดที่ชัดเจนมาให้ลูกค้าชมแล้วนะคะ ลูกค้านะที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ขอย้ำว่าออกได้ทุกอาชีพออกได้ทั่วประเทศนะคะขอรายได้ 2 เท่าของค่างวด คันนี้ฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 12,000 บาทนะคะ ตลอดอายุสัญญา ใครตามหาอยู่นะคะ กดติดตามน้องจ๊ะจ๋าด่วนๆ แล้วก็รีบโทรเบอร์หาน้องจ๊ะจ๋านะคะ อยู่ต่างจังหวัดเตรียมเอกสารรอ เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหา เอกสารพร้อมเล่มพร้อมภาษีพรบครบขายของเหลวให้ก่อนส่งมอบ ลูกค้าสบายใจได้เสียงปิดประตูไม่มีตกนะคะ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มฉ่ำๆคุ้มแบบสุดๆนะคะ กับรายละเอียดค่าตัวแค่ 699,000 บาท และเลขไมล์ที่ 18,000 กิโล และที่สำคัญอย่าลืมว่าลูกค้าได้ทะเบียนใหม่นะคะ เอารถอย่างกับสภาพป้ายแดงไปใช้งานในระยะยาวๆได้เลยนะคะสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ